ต้นปลายทางสถานีกรุงเทพนะครับ ผู้โดยสารมี ผู้โดยสารบนประเทศโปรดเตรียมสิ่งของทำร้ายของท่านรอรับการโดยสารที่ชานชาลาที่หนึ่งนะครับ ชั้นสามอยู่สามตู้ท้ายนะครับ เดินเลยหัวป้ายบ้านโป่งทางด้านทิศใต้นะครับ ไปประมาณ ห้าสิบ เมตรนะครับ
วันนี้นะครับแอดมายืนอยู่ที่สถานีบ้านโป่งนะครับ วันนี้นะครับขบวนด่วนที่ แปดสิบหก นะครับต้นทางนครศรีธรรมราช ปลายทางกรุงเทพนะครับ กำลังจะมาเข้าจอดที่ สถานีบ้านโป่งนะครับ สำหรับด่วนที่ แปดสิบหก นะครับส่วนใหญ่ก็จะใช้หัวรถจักร จี อี เอ นะครับ จี เอ นะครับ นำเข้ามาในประเทศไทยนะครับหรือว่าเข้าประจำการเนี่ย ในพศสองพันห้าร้อยสามสิบแปด นะครับ จนถึงปัจจุบันนะครับก็จำนวน สามสิบแปด คันนะครับ จี เอ Number ที่ใช้อยู่ในประเทศไทยนะเริ่มจาก Number สี่ห้าสองสาม ถึง สี่ห้าหกศูนย์ นะครับเดี๋ยวเรามาดูกันนะครับว่าขบวนเห็นไฟมาแล้วนะครับ จี อี เอ แน่นอนเลยครับ นะครับเพราะไฟเป็นรูปสามเหลี่ยมนะครับ ก็ เดี๋ยวเรามาดูกันนะครับว่า Number อะไรนะครับที่ทำขบวน แปดหก นะครับที่กำลังจะเข้ามาจอดที่ สถานีบ้านโป่งนะครับ ตัวนี้นะครับ โมเดลจากโรงงานเลยนะครับ ซี เอ็ม สองสองเจ็ด ไอ นะครับ บริษัทผู้ผลิตนะครับก็บริษัท General Electric Transport Station นะครับ เป็น อยู่ในรัฐเพนซิลเวเนียนะครับสหรัฐอเมริกานะครับ สำหรับตัวนี้นะครับความยาวของ หัวรถจักรเนี่ยก็ สิบเก้า เมตรนะครับ สามสิบห้า เซนนะครับประมาณนี้นะครับยาวกว่าปู จี อี เค สาม เมตรเลยทีเดียวนะครับ แต่ความสูงเนี่ยจะเตี้ยกว่าปู จี อี เค ประมาณ สิบ เซนนะครับ ตอนนี้มาแล้วนะครับ จี อี เอ สี่ห้าห้าสาม นะครับ สี่ห้าห้าสาม นะครับเห็นไหมฮะไฟจะเป็นรูป สามเหลี่ยมยกสูงนะครับ
ที่บ้านโป่งสถานีบ้านโป่งผู้โดยสารมีความประสงค์จะขึ้นลงสถานีบ้านโป่งตรวจสอบสิ่งของทำร้ายของท่านนำติดตัวมาขึ้นลงให้เป็นที่เรียบร้อยนะครับรถจอดเทียบชานชาลาที่หนึ่งขับรถด่วนขับรถได้แปดหกนะครับต้นทาง นครศรีธรรมราชต้นไปสถานีกรุงเทพครับ
ครับเดี๋ยวแอดไปหามุมสูงนะครับ ถ่ายให้ เพื่อนๆได้ชมกันนะฮะในขณะที่ด่วนที่ แปดสิบหก นะครับวิ่งทำขบวนนะครับ ตอนนี้แอดมายืนอยู่ที่บริเวณสะพานเกือกม้านะครับ บริเวณชุมชนบ้านสวนกล้วยนะครับ เดี๋ยวขบวน ด่วนที่ แปดสิบหก นะครับนครศรีธรรมราชกรุงเทพจะผ่านบริเวณนี้นะครับ สำหรับเจ้า จี เอ ตัวนี้นะครับ สี่ห้าห้าสาม นะครับ น้ำหนักเมื่อจอดนิ่งๆเนี่ยครับอยู่ที่ประมาณ แปดสิบจุดหกศูนย์ ตันนะครับ ในขณะที่วิ่งนะครับ ก็น้ำหนักเพิ่มมาอีก หก ตันนะครับ ก็เป็น แปดสิบหกจุด ห้าศูนย์ ตันนะครับ โดยประมาณนะครับ แรงกดที่เพลาล้อก็ สิบห้า ตันนะครับ ก็ถือว่า แต่ถังน้ำมันเนี่ยจะเล็กกว่าเจ้าฮิตาชิจากญี่ปุ่นนะครับ ถังน้ำมันก็อยู่ที่ สี่พันห้าร้อยสี่สิบ ลิตรนะครับ เจ้าฮิตาชิเนี่ยคือ ห้าพัน ลิตร ไอตัวนี้จะมีห้องขับทั้งสองฝั่งนะครับ แรงม้าไม่ต้องพูดถึงนะครับ สองพันห้าร้อย แรงม้านะครับ ความเร็วก็ หนึ่งร้อย กิโลเมตรต่อชั่วโมง นะครับ แต่ตอนนี้เหลืออยู่ประมาณ สามสิบหก คันเท่านั้นนะครับ ตัดบัญชีออกไป สอง คันนะครับ เกิดอุบัติเหตุนะครับ ชนกับรถบรรทุกนะครับ ในขณะที่ตัวเองทำขบวน ด่วนพิเศษเนี่ยระหว่างประเทศนะครับ ที่ สามสิบหก นะครับ ปากน้ำด่วนกรุงเทพนะครับ ที่สถานีบ้านคูบัวนะครับ แล้วอีกคันหนึ่งก็ สี่ห้าสี่สี่ นะครับ ตกรางที่เขาเต่านะครับ สถานีเขาเต่าที่ประจวบคีรีขันธ์นะครับ ตอนนั้นทำขบวนด่วนที่ แปดสิบสี่ ตรังกรุงเทพนะครับ ก็ฝากเพื่อนๆนะครับ ถ้าชอบคลิปนะครับ ก็ กดไลค์กดแชร์นะครับ กด ซับสไครบ์ สั่นกระดิ่งด้วยนะครับ จะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆครับ